ไม่ เดี๋ยววันนี้หนูอยู่กับน้องที่บ้านก่อนนะลูกนะเดี๋ยวสักประมาณเกือบเกือบหกโมงเนี่ยแม่จะออกไปซื้อของมาทำกับข้าว
หืม ได้ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเข้าบ้านก่อนแล้วก็ไปถามน้องว่าน้องอยากกินอะไรแล้ววันนี้นะแม่จะทำกับข้าวให้น้องสุดฝีมือเลยเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยแม่เห็นน้องปากซีดๆอะลูก
อ๋อแม่สงสัยน้องจะเรียนเยอะมั้งเลย
อืม
ไม่ค่อยสบายตัว
ใช่ใช่ไปเดี๋ยวเราไปถามน้องกันว่าน้องอยากกินอะไรนะลูกเนาะ
ได้ค่ะ
ไป
ไปเถอะแม่ อ้าว
เอ้า
เกลลี่
วันนี้น้องไม่มาดูหนังด้วยลูก
โอ้น่าสิปกติน้องจะพาเพื่อนมาดูหนังนะ
อืม
ทีวีก็ไม่เปิด
ใช่
ไฟก็เปิดทิ้งไว้อะไร
บ้านเราโล่งมากเลยลูกเนาะ
ใช่แม่
เฮ้ทำวันนี้เกลลี่ไม่เอาของเล่นมาเล่นเหรอเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยเกลลี่
เอ้า น้องนอนเอาขาพาดมาเนี่ยลูกน้องนอนเอาขาพาดมาเนี่ยสงสัยจะเรียนหนักดูสิ
โอ้
เฮ้ยอะไรอะลูกไม่ เฮ้ย เกลลี่อย่าหลอกแม่สิลูกเป็นอะไรอะลูกเป็นอะไร อะไรอะเฮ้ย เฮ้ยเกลลี่เป็นอะไรลูกเฮ้ยไม่แพ้แพ้น้องไม่ไม่ ไม่ขึ้นมาไม่ น้องเป็นอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่เกลลี่เป็นอะไรไม่เกลเป็นอะไร
เฮ้ยแม่ แพ้
เกลเป็นอะไร
แพ้
ไม่
ไม่เมื่อกี้หนูหนีน้องแล้วหนูไปดูของเล่น แม่หนูยังไม่โดนกัดเลย
น้องน้องเป็นอะไรอ่ะทำไมน้องเป็นอย่างนั้นทำไม
นั่นสิแม่ แม่แต่แต่น้องมีแผลที่หน้าด้วยนะ
น้องไปทำอะไรมา
แม่ถ้าเราออกทางหน้าต่างตรงนั้นมันได้ไหมอะ
ทางหน้าต่างเหรอลูก
ไปดูไหมลองลองไปดูเร็วๆเร็วแม่ตามมา
ไม่ลองเปิดสิลูกได้ไหมไม่
เฮ้ย แม่ มันไม่ได้อะมันไม่มีบันไดลง
อุ้ย หมู่บ้านนี้ก็ไม่มีใครอยู่สักคนเลยอะ
แม่ระวังหลัง เฮ้ยขึ้นมา เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่มันมาแล้วไม่
อย่า แม่ขึ้นมา
ไม่ ไม่ออกทางไหนดีไม่ไม่
แม่เราอ้อมหลังมาเลย แม่แต่ซอมบี้อ่ะมันจะตาบอดแต่ว่าถ้าเราเงียบๆมันจะไม่ได้ยิน
จริงเหรอลูก
ใช่ไหม
งั้นเราเงียบเถอะลูกเงียบ
เงียบนะซอมบี้มันตาบอด
ไม่อย่าพูดลูก ตามลงมา
ไม่ได้
ไม่
ไม่ปิดไม่ปิดปิดแม่โอ๊ย น้องเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้ลูก แม่ แม่รีบหนีไปแม่หนีไปสิ
ไม่ได้ไม่หนีไปก่อน
แม่นั่นแหละหนีไปแม่ตอนนี้น้องมันควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วแม่รีบหนีไปเร็วหนูไปก่อนนะแม่แม่รีบๆตามมา ทุกคน เราหนีก่อนตอนนี้แม่แม่โดนกัดแล้วเหลือไปทั้งคนเดียว
เธอสองคนมาด้วยกันได้ไงเนี่ยกฎของโรงเรียนถ้าไม่ใช่พี่น้องกันห้ามมาด้วยกันไหนลองบอกซิสองคนนี้เขาเป็นอะไรกันเธอรู้ไหม
หยกรีบไปเลยปวดท้องปวดท้องไม่ไหวแล้วปวดตั้งแต่อยู่บ้านแล้วครู
อะไรอะไรอะไร มาแล้วนักเรียนชั้นมาแล้วจอดลูกจอดจอดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปิดรถก่อน เดี๋ยวดูซิแต่งตัวเรียบร้อยไหมเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าเรียบร้อยพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเข้าไปได้ลูก
ขอบคุณค่ะ
ไปดับเครื่องแล้วไปจอดที่จอดรถเลยนะ แล้วอีกคนนึง โอ้โห รถสีส้มมาเลย แล้วจอดลูกจอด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 โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวเข็นเข้าโรงเรียนนะห้ามสตาร์ทเข้าไปนะ
ครับ
ไหนดูสิแต่งตัวเรียบร้อยไหม โอเคเรียบร้อยไปแล้วไม่มีใครซ้อนเหรอ
ไม่มีครับมาคนเดียว
อ่ามาคนเดียวโอเคไป เข็นเข้าไปเลย หยุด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 
อ๋อ
เอาหมวกกันน็อกออก
สวัสดีค่ะ
อะไรครับครู
อ้าวเธอสองคนมาด้วยกันได้ไงเนี่ย
ก็รถใหม่มันเสียผมเพิ่งไปรับมันที่บ้านมาเนี่ย
ใช่ครู
ถอดหมวกออกคุยกับครูอะ
มันร้อนครูจะให้ถอดทำไมแดดก็ร้อนเนี่ย
แล้วมาด้วยกันได้ยังไงเนี่ย
ก็รถหนูเสียครู
เอา ก็รถใหม่มันเสียแล้วบ้านผมก็อยู่ข้างใหม่เนี่ย
กฎของโรงเรียนถ้าไม่ใช่พี่น้องกันห้ามมาด้วยกัน
เอา
เอ้า ครูเพื่อนกันมาด้วยกันมันก็ไม่แปลกไหมอะ
เธอไปทำอะไรมาคอแดง
โหก็ผื่นผมขึ้นเนี่ยผมเกาตั้งแต่อยู่บ้านแล้วเนี่ยผมเพิ่งหยุดเกาได้เนี่ยแล้วครูเปิดแล้วก็นี่อีก
อ๋อผื่นขึ้นผื่นขึ้นเออโรคผื่นขึ้น
ว่าแต่ครูมีคาราไม้ไหมเนี่ยผมจะทา
เออเดี๋ยวเขาไปทาที่ห้องพยาบาลเอาเรื่องเธอก่อนมาด้วยกันได้ยังไงเนี่ยฮะ
ก็บอกว่าบ้านผมอยู่ข้างใหม่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆละ
กฎของโรงเรียนถ้าไม่ใช่พี่น้องห้ามมาด้วยกัน
ผมมาด้วยกันกับใหม่ตั้งแต่กดนี้จะมานี้
ครู มาในฐานะเพื่อน
เธอเป็นอะไรกันหรือเปล่า
แล้ว
บ้าน
เธอแอบคบกันหรือเปล่า
โอ้ยจะโอก
โอ้ ยอยากร้องลวงขออ้วก
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอเป็นเพื่อนกันน่ะฉันเห็นเธอมาด้วยกันหลายครั้งแล้วแต่ใหม่อะลงก่อน
เอาครูมาในฐานะเพื่อนบ้านไม่เห็นจะแปลกเลย
ก็เพราะใหม่มันลงก่อนเพราะว่าครูก็จะถามอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพูดมาก นักเรียนมานี่ซิกลุ่มแล้วน่ะมานี่หน่อยเร็ว
โอ้ยรถเสียก็ผิด
อะไรล่ะ
ๆมาหาครูซิ
เออ เออ
ไหนลองบอกซิสองคนนี้เขาเป็นอะไรกันเธอรู้ไหม
เออเป็น
ขวัญ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อนกัน เกลลี่
พี่ไม้ตอบก่อน
เกลลี่ครูถามเธอ
อืมเป็นเป็น
อืม
เป็นเพื่อนค่ะ
เออ ไหม
ไม่รู้
ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้อีกแล้วเธอนี่ไม่รู้ตลอดเลย
ไม่รู้
บอกมาดีๆพวกเธอต้องรู้
ไม่รู้
เอาไงดีวะไม่รอดแน่เลยที่อยู่ตรงเนี้ยโดนจับได้แน่ หยกรีบไปเลยปวดท้องปวดท้องไม่ไหวแล้วปวดตั้งแต่อยู่บ้านแล้วครูหนูปวด
อะไรอะไรอะไร
ครูต้องไปส่งมันก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันขี้ใส่รถผมเดี๋ยวแม่งรถผมเหม็นอีกไปแล้วครูบ๊ายบาย
ท้อง กระเพาะหนูไม่ค่อยดีครูหนูไปกินปลาไหลมาครู ใช่ครู โอ๊ยอะไรเนี่ย
ครูครับเขาเป็นแฟนกัน
ครูครูคะเขาเป็นแฟนค่ะ
เขาเป็นแฟนกันค่ะ
ฮะเป็นแฟนกันเหรอพวกเธอกลับมานี่ก่อนเลยนะกลับมา